ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของทีมชาติไทยนะครับ
ผมก็อยากขอบคุณทีมชาติไทยนะครับที่ทำให้ทุกคนทั้งประเทศนะครับมีความสุข
คือเวลาบอลไทยยิงเข้าอย่างเงี้ยครับก็แบบทุกคนมีความสุขมากครับ
ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือว่าคุณจะชนะพวกผมก็เป็นกำลังใจให้คุณตลอดไปครับ
อยากขอบคุณโค้ชซิโก้และนักเตะทีมชาติไทยทุกคนที่มอบความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศครับ
และให้กำลังใจ ซิโก้นะครับทำทีม ฟุตบอลชาติไทยให้ไปบอลโลกให้ได้ครับผม
เชื่อว่าคนไทยทุกคนครับจะเป็นกำลังใจให้คุณ ได้ไปไกลที่สุดครับในฟุตบอลโลกครับ
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับบรรยากาศต้องแบบนี้นะครับอยู่กับกองเชียร์ทีมชาติไทยวันนี้มากันนะครับชุดหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาให้กำลังใจทีมชาติในช่วงตั้งแต่อาจจะสมหวังก็ตามผิดหวังก็ตามตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ผู้เล่นคนที่สิบสอง
ถูกต้องขาดไม่ได้แล้วก็คนนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เก็บประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยตลอดจนครบหนึ่งร้อยปีวันนี้จะมาเล่าปรากฏการณ์ที่เป็นห้าเรื่องอันนี้จากมุมมองของพี่จิรัตน์นะครับที่ที่เก็บมุมมองมาแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังกับแฟนๆด้วยไม่ว่าใครจะเกิดทันเกิดไม่ทันเนี่ยก็มีโอกาสได้รับรู้เรื่องนี้กัน ทั้งหมดห้าเหตุการณ์เดี๋ยวลองไล่เหตุการณ์กันดูนะครับว่าทั้งหมดห้าเหตุการณ์ในรอบหนึ่งร้อยปีของฟุตบอลไทยนั้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ
ทรงก่อตั้งทีมฟุตบอลไทย
อ่ะเหตุการณ์นี้ครับพระรัชกาลที่หกทรงก่อตั้งทีมฟุตบอลไทยพี่จ๊ะครับเรื่องนี้ เป็นสุดยอดเรื่องราวที่แชร์กันในโลกโซเชียลว่าเรานี่คือชาติแรกที่ครบหนึ่งร้อยปีในเอเชีย
ครับ
ครับ
ก็ก็ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะครับว่า รัชกาลที่หกเนี่ยท่านจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษดังนั้นกีฬาที่ทรงโปรดนะครับสมัยเป็นนักเรียนและนักศึกษาก็คือฟุตบอลนะครับ เมื่อท่านขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ถือเป็นยุคทองของฟุตบอลเมืองสยามนะครับซึ่งฟุตบอลจริงๆแล้ว คู่แรกในเล่นเมื่อสองมีนาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามคือฟุตบอลเกิดขึ้นก่อนแต่ตัวทีมชาติเกิดหลังจากนั้นสิบห้าปี
ครับ
พระองค์ท่านก่อตั้งทีมชาติเมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับโดยพระราชทานเสื้อแดงขาวและตาพระหายชัยมงกุฎ ในการเล่นหลังจากนั้นสามวันเราเล่นกับทีมสปอร์ตครับหรือราชกีฬาสโมสรก็คือ ทีมคนอังกฤษในสยาม ซึ่งมีตัวทีมชาติอยู่สองคนมาจากแอสตันวิลล่านะครับคือมิสเตอร์โคบี้อาร์ดิเคก ทีมชาติสยามชนะสองประตูต่อหนึ่ง ก็จึงทำให้คนไทยเกิดความฮึกเหิมว่า
อืม
เราสามารถที่จะ
ชนะต้นตำรับ
ใช่ครับชนะคนอังกฤษได้
อืม ฮะ
ก็เลยเป็นกระแสให้ปีต่อมาจึงมีการก่อตั้ง สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวปีหน้านี้ก็จะจะครบแล้ว
คือทีมชาติไทย
ครบรอบของ
อ่า
เนี่ยเกิดก่อน
ร้อยปีสมาคมใช่ครับ
ทีมชาติไทยเนี่ยเกิดก่อนสมาคมฟุตบอล
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
นั่นเองนะหนึ่งปี
อืม
ครับ
อืม
ยังไม่ถึงหนึ่งปีเต็มด้วยเพราะว่า
ครับ
พฤศจิพฤศจิกายนกับเมษายน
ฮะ
ครับ
ครับ
นิดเดียวเอง
ครับ
อืม
ครับเดี๋ยวงานปีหน้าก็เฉลิมฉลองกันต่อก็จะมีแมตช์ครบรอบหนึ่งร้อยปีของสมาคมแน่นะครับก็น่าจะเป็นการเจอกันกับสิงคโปร์ซึ่ง
ครับ
ครับ
เราก็ต้องต้องกลับไปเจอกับเขาตามเงื่อนไขที่เราเขามาเจอเราเมื่อตอนในปีนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามว่าจะเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับส่วนเหตุการณ์ที่สองเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์แชมป์แรกของทีมชาติไทยที่พี่จรัสบอกว่าเป็นที่สุดของเหตุการณ์อันดับสองที่เขาจะเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่
เหตุการณ์ที่สองแชมป์แรกของทีมชาติไทย
เกิดขึ้นในปีที่เท่าไหร่คะ
อ่า ครับ
ครับก็ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะครับแชมป์แรกของเราเนี่ยเป็นระดับเยาวชน
ครับ
อืม
นะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยฟุตบอลรายการนี้ก็เหมือนเทียบเท่ากับฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเอเชียนคัพเกิดในปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ฟุตบอลรายการนี้คือเยาวชนแห่งทวีปเอเชียหรือฟุตบอลชิงถ้วยทองตนกูอับดุลรามานนะครับในครั้งที่สามปี
ครับ
สองพันหนึ่งร้อยสี่ เนี่ยทีมเยาวชนชาติไทยเราเข้าชิงชนะเลิศนะครับโดยเข้าชิงกับทีมชาติเกาหลีใต้
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเกาหลีใต้เนี่ยไปเก็บตัวที่ทวีปยุโรปลงทุนไปห้าล้าน
ฮะ
ปรากฏว่าแมตช์ชิงเนี่ยคนเต็มสนามล้นมาที่ลู่วิ่ง
ครับ
และเกาหลีใต้เนี่ยจะไม่ยอมเล่นต่อจะไม่ยอมลงสนามแต่ใน
ครับ อืม
อ๋อ
ที่สุดเอ
ก็กลัวอืมอืม
เอฟ ซี กลัวครับ เพราะสมัยก่อนการรักษาความปลอดภัยมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รัดกุมกว่า
ครับครับ
แต่ในที่สุดก็ลงแข่งขันเราชนะสองประตูต่อหนึ่ง
อืม
นะครับก็ถือเป็นแชมป์แรกระดับนานาชาติระดับทวีปเอเชียของวงการฟุตบอลไทย
ครับ
ผู้เล่นชุดนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าจะเอ่ยขึ้นมาเนี่ย มีอย่างใครยังไงบ้างฮะ
อ๋อก็มีเขาเรียกอ่าไอ้ตีระเบิด
อืม
ยันยงณหนองคาย
อา
นะครับ
ครับ
ณรงค์สังคสุวรรณนะครับแล้วก็ยงยุทธสังคโกวิทนะครับต่อมานักเตะพวกนี้ก็ขึ้นสู่ทีมชาติ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ชุดใหญ่ครับ
ครับอันนี้คือเกมสนามแตกอย่างแท้จริงไหมครับเกมแรก
อืม
เอ่อเกมแรกในเมือง
เป็นทางการไหมครับ
แข่งแข่งที่ไหนคะ
ไทยเลยนะ สนามศุภชลาศัย
ครับ
อ๋อ
นะครับเกมนั้นน่ะ ตามข่าวนะครับตามข่าวที่เราเก็บไว้เนี่ยประมาณเกือบ
ค่ะ
หกหมื่น คนนะครับ
โอ้โฮ
เพราะเบียดเสียดกันเลย
เยอะมากเลยนะ
อ
ครับ
โอ้
า
คือคือลงไปนั่งเต็มลู่วิ่งที่เราเห็นอยู่
เต็มลู่วิ่งหลังตะข่ายประตูเลยนะครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยสนามศุภเนี่ยไม่ได้ทำให้มันเป็นแบบเหมือนสมัยนี้ที่เราเห็นนะ
เป็นเป็นเก้าอี้เออ
ค่ะ
ใช่ครับใช่
คือไม่มีเก้าอี้ไงสมัยก่อน
อาไม่ใช่นะ
นั่งเบียดกันเท่าไหร่ก็ได้ว่าอย่างนั้น
นั่งเป็นสนามปูเป็นที่นั่งปูนเลย
อา ใช่
นะครับ
นะฮะ
นะ
โอ้หกหมื่นนะครับก็ยังไงตอนนี้ของของราชมังล่าสุดในห้าหมื่นละ
ครับ
ครับ
นะครับประมาณนั้นที่มียอดบันทึกไว้ในเกมบอลโลกที่เจอไต้หวัน
ครับ
คือตอนหลังมันมีเรื่องของความ
ค่อยๆไป
ครับ
ปลอดภัยเรื่องของอะไรมาหลายอย่างที่มาเป็นข้อจำกัดด้วยนะ
ค่ะ
อ่าเอาละครับต่อไปครับ
ครับ อืม
เหตุการณ์ที่สามเป็นเหตุการณ์ที่สูญเสียแต่ว่าเป็นที่มาของความสำเร็จ
เหตุการณ์ที่สาม นะครับ
ครับ อา
เหตุการณ์ที่สามการสูญเสียเป็นที่มาของความสำเร็จ
อ่ะ
เป็นไงต้องอธิบายหน่อย
ครับ
นะฮะพี่จรัส
เป็นยังไงเรื่องราวนี้
ต้องพยายามนะเมื่อกี้นอกรอบก็พูดแล้วว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ผมจะอึ้งทุกครั้ง
ครับ
เมื่อเยาวชนเราได้แชมป์เอเชีย
ค่ะ
สมาคมก็ส่งทีมชาตินะฮะชุดนั้นที่ขึ้นสู่ชุดใหญ่ไปอบรมเขาเรียกว่าอบรมการเล่นที่ยุโรปปัจจุบันคือไปฝึกซ้อมเป็นเวลาเกือบสองเดือน
ฮะ อืม
นะครับ เพื่อหวังที่จะชุดใหญ่เนี่ยชนะเลิศกีฬา แหลมทองปี สองพันหนึ่งร้อยแปด หรือเซียฟเกมซึ่งตอนนั้นในเอเชียเนี่ยในในแหลมทองเนี่ยสุดยอดของทวีปเอเชียคือพม่าหรือเมียนมา
ครับ
ครับ
ปัจจุบันและมาเลเซียการที่เราจะได้แชมป์เนี่ยยากมาก
ค่ะ
ก่อนเดินทางไปสองอาทิตย์นะครับอัศวินธงนิเนตเนี่ยนักเตะชุดนั้นเนี่ยได้ดาราเอเชีย
ค่ะ
ครับ
พอได้ดาราเอเชียแล้วก่อนจะเดินทางไปสองอาทิตย์คือ มีการฝึกซ้อม ระหว่างทีมชาติกับทีมแบงก์เทพ
อุ่นเครื่องกันเอง
อุ่นเครื่องกันเองแล้วก็เกิดเหตุอัศวินเสียชีวิต
ฮะ อืม
นักเตะทุกคน สมาคมปล่อยกลับบ้านและคิดว่าจะไม่ส่งไปเล่น
ครับ
อืม
นะครับเพราะเพื่อนเสียชีวิตมันคงไม่มีกระจิตกระใจ
อืมกระทบกระเทือนจิตใจนะ
นะครับ คงคงต้อง
อืม
ผ่านไปทางคุณอาทรให้พูดถึงความรู้สึกนะครับ
ครับ
อ่าตรงนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็มีน้องชาย
ค่ะ
ครับ
ของพี่อัศวินนะครับก็คือพี่อาทรนะครับอยู่กับเราแล้วนะครับเป็นไงครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนเหตุการณ์ครบรอบห้าสิบปีใช่ไหมครับ
เออ
ครับห้าสิบปี
คืออัศวินนี่นะครับ ถ้าพูดกันแล้วนิสัยใจคอเนี่ย เป็นคนเรียบร้อย สุภาพนะครับแล้วก็ เอ่อมุ่งมั่น
ค่ะ
นะฮะ เอ่อ พี่พี่อัศวินเนี่ยจะเป็นคนที่ เอ่ออะไร ขยัน นะฮะในเรื่องของครอบครัวพี่อัศวินจะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวเรานะครับ ถ้าไปเรื่องพูดถึงเรื่องที่ทำงานเอ่อเรื่องที่การเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยพี่อัศวินเนี่ยจะเป็นที่รักของเพื่อนๆเพราะพี่อัศวินเนี่ย แต่แต่งโครงเก่งเล่นกีฬาเก่งอะไรลักษณะเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อพี่อัศวิน มาเริ่มเล่นฟุตบอลเมื่อเมื่ออายุได้เยอะแล้วนะฮะได้จบสวนกุหลาบแล้วตอนเข้าธรรมศาสตร์ถึงได้ ได้ได้เริ่มเล่นเพราะนั้นพี่อัศวินเนี่ยเป็นคนที่ขยันแล้วก็มุ่งมั่น
อืม
ในการที่จะขยันในในการที่จะเล่น พี่อัศวินถึงได้มาเป็นมือหนึ่งของทีมชาติ ได้ภายใน สองสาม ปีเท่านั้นเองใน
ครับ
อืม
การเล่นนะครับ
อืมนะครับก็จากไปห้าสิบปีอย่างที่พี่แจ๊คบอกถูกไหมครับ
ตอนนั้น
ใช่ครับ
ครบรอบ
เสียชีวิตอายุสักประมาณ
อาเหตุการณ์
ตอนนั้นประมาณอ่ายี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นยังไงอะ
อ่าต้องต้องต้องช่วยเล่าด้วย
ก็เท่าที่ได้ทราบจากท่านพลเอกประเทียบนะครับแล้วก็นักฟุตบอลที่อยู่ในสนามวันนั้นคือ
ค่ะ
ในนาทีที่สิบหกระหว่างการฝึกซ้อมก็อัศวินออกไปตัดลูกนะครับกองหน้ารุ่นน้องนะครับอยู่แบงก์เทพสวนกุหลาบด้วยก็ออกมาเตะลูกคือเป็นกองหน้าจะเข้าทำประตู
ครับ
อืม
ค่ะ
เดาต้องบอกว่าเดาใจกันถูก ก็ผู้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเจตนาคิดว่าพี่อัศวินจะกระโดดไปทางขวา
ครับ
อัศวิน นักเตะว่าคิดว่าอัศวินน่าจะไปทางซ้าย
อืม
มันก็เลยเข้าที่บริเวณก้านคอและเสียชีวิตณปากกรอบประตูเลย
ณที่เกิดเหตุ
อืม
ณที่เกิดเหตุเลย
คอหักหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับเนื่องจากเส้นโลหิต
อืม
ตรงเนี้ยตรงตรงท้ายทอยเนี่ย
ฮะ
หมอบอกว่ามันมีเส้นโลหิตอยู่เส้นหนึ่ง
ครับ
มันหลุดออกจากกัน
อืม
มันเป็นเส้นที่สวมกันอยู่แล้วมันหลุด
อืม ที่สำคัญพอดีเลย
ครับ
ครับ
สำคัญคือเสียชีวิตนี่คือเสียชีวิตคาสนามหรือว่า
เป็นเส้นใหญ่
ท่านพลเอกประเทียบบอกว่าน่าจะเสียชีวิตณตอนนั้นแล้ว
อืมอืม
ครับ แล้วก็พาไป
อืม
หมอหมอลงความเห็น
ส่งโรงพยาบาลตำรวจ ครับ
นะ
ครับ
อืม
แต่ว่าการสูญเสียในครั้งนี้เป็นที่มาของความสำเร็จยังไงคะ
ถูกต้องครับคือหลังจากปล่อยตัวนักเตะทีมชาติไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ในเมื่อรัฐบาลให้งบมาแล้วนะครับสมาคมฟุตบอลก็เรียกตัวนักเตะ
นะ
ให้เล่นเพื่อเพื่อน
อืม อ่า อ่าเข้าใจนะ คือคือหมายถึงว่ายุคสมัยก่อนเนี่ย นักฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยเหมือนยุคนี้นะ
ใช่ ครับ
คือการเล่นเพื่อทีมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องหัวใจ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็คือทุกคนถูกเรียกกลับมาเนี่ย
ครับ
นะครับมันมีคำเดียวว่าคุณต้องมีแรงบันดาลใจสักอย่างที่จะทำอะไร
ทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง
เพื่อใครสักอย่าง
ใช่
แล้วก็เพื่อเพื่อนเพื่อ
นอกเหนือเพื่อชาติ
อืม
ชาติพอแมตช์ชิงเราก็เสมอกับพม่าตอนนั้นพม่าคือโค้ชฟุตบอลแชมป์เอเกมสองสมัย
อืม นะ
ค่ะ
เราเสมอเขาสองประตูต่อสอง
ครับ
ครับ
นั่นคือความสำเร็จแบบดราม่าของทีมชาติชุดใหญ่ของเราครั้งแรกครับ
อืม อือฮึ
ครับอ่าก็คือแชมป์แรกในนามทีมชาติชุดใหญ่นี่คือเหตุการณ์ที่สาม
ครับ
นะครับนอกเหนือจากการเสียชีวิตของพี่อัศวินที่จะเป็นเรื่องราวเล่าขานกันถึงความเป็นฮีโร่ของเขานะครับกับตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเรื่องราวของการเป็นแชมป์แรกของทีมไทยส่วนรายการที่สี่นั้นเป็นเรื่องราวอะไรติดตามนะครับ
ค่ะ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์